สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่3นะคะที่ว่า เราเพิ่งเอาคลิปแต่งหน้าคลิป รีวิวอุปกรณ์ใช่ไหม ไม่ค่อยแบบ เดี๋ยวมาดูเลยก็คือสินค้าที่เราจะลง ไม่ลง ลงแล้วแหละ ค่ะส่วนใคร สนใจนะคะก็ส่งมาทาง IG นะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันก่อน ค่ะเดี๋ยวมารีวิว สินค้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะอย่างแรกนะคะ เป็นนี่เลย แม่พิมพ์ เป็นลายดอกดูไม่ใช่ดอกไม้นะคะมันเป็นคุกกี้ดาวคุกกี้ หัว ดาวหัวใจ ผีเสื้อแล้วก็อันนี้นะคะ ก็อันนี้ก็อันนี้มันมีแค่หัวใจอันนี้เลยหัวใจดาวผีเสื้อดอกไม้มีแค่นี้6อันแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น6อันแต่ว่า มันเป็นลายเดียวกันนะคะ อันนี้เราจะลงสินค้าขายซื้อจากไดโซ นี่ไง ดูได้ชัดเลยนะแล้วจากไดโซ ลักษณะอะไรประมาณนี้นะคะ นี่เลย ต่อไปนะคะมันจะเป็นกล่องก็คือเป็นดีไดโซ เดี๋ยวมาดูดีไดโซกันเลยนะ จะเป็นดีไดโซสีเหลืองนะคะ ที่เราจะลงขายซื้อจากไดโซ260ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะอะไรประมาณนี้นะ นี่เลยไดโซ ต่อไป สีชมพู อันนี้นะคะเป็นสีชมพูอดีไดโซ พลิง ไดโซ260ลูกบาศก์เซนติเมตร หายากนะคะ สีพวกนี้มันจะหาง่ายแต่สีขาวหายากมาก สีน้ำเงินสีบลู ซื้อจากไดโซ260ลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนกัน นี่นะคะ ก็จะมี1กล่อง2กล่อง3กล่องแล้วนะคะที่เรารีวิวไปจะมีสีเหลืองสีชมพูสีฟ้าแล้วก็สีเขียว ซื้อจากไดโซกรีนนะคะ ต่อไปนะคะสีขาวถ้าใครหาซื้อยากไม่มีก็สั่งที่ร้านเราได้นะเพราะว่า ไดโซร้านนี้นะคะสีขาวมาเพียบเลยอะตอนแรกนะคะเราถามว่าไดโซดินซอฟเฟรมายังคะเขาบอกว่า มาแล้วค่ะสีขาวมาเพียบเลยอะกว่าสีพวกอื่นอีกนะนี่สีขาวเลย Washer White ซื้อจากไดโซนะคะ290ลูกบาศก์เซนติเมตร สั่งซื้อได้นะคะอันนี้สีขาวเดี๋ยวแกะให้ดู เราเล่นไปแล้วเล่นไปสักได้สักนิดนึงแล้วแหละอันนี้คือแล้วน้องๆเขาถามว่าแรปยังไงเก็บยังไงก็คือเก็บให้มันสนิทนะคะก็คือหาอะไรก็ได้มาติดอ่ะเป็นสกอตเทปอะไรก็ได้แล้วก็เล่นเหลือเท่านี้แล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อใหม่แล้วก็มาลงขายใหม่ อันนี้ก็เราคงมาทำวิปครีมนะคะ เอามาทำวิปครีมก็ได้ผสมสีก็ได้นะคะแต่ว่าไอ้พวกที่มันเป็นสีสีพวกเนี้ยมันผสมกันไม่ได้นะจ๊ะก็มีแค่นี้เอง5กล่อง สินค้าเรามาเยอะมากนะคะตอนนี้รุนแรง อ๋อแล้วก็คุ้มสุดคุ้มก็คือว่า เหมือนกับว่าซื้อดีไดโซกล่องหนึ่งนะคะจะลดให้ 5% นะคะลด 5% สินค้าคุ้มสุดคุ้มนะคะเราลด 5% นะคะ 5% 5% 5% 5% แต่ว่ามันต้องเป็นช่วงเทศกาลเท่านั้นนะคะที่ว่าลดเนี่ยแต่ว่าถ้าไม่มีเทศกาลก็จะมีลด เทศกาลนะคะจะลด 5% ก็สนี้ แล้วก็ค่าส่งนะคะบอกไว้ก่อนเลยค่าส่งเนี่ยก็จะ50นะคะ ถ้าเป็นลูกค้าประจำ40พอ40พอนะคะถ้าเป็นลูกค้าที่เพิ่งมาซื้อใหม่อะไรอย่างนี้ก็50นะคะเพราะว่าเรายังไม่แน่ใจว่าอะไรแบบนี้ไงก็ มานะ คะต่อไปแล้วก็สินค้าดีไดโซนะคะแล้วไก่เราขายกล่องละ65 บาทนะคะ นี่เลย65 บาทนะคะ ไดโซ65เพราะว่าดินไดโซที่นี่ที่บ้านเราอะมัน65ไงก็เลยซื้อมา65แล้วก็ต่อไปอยู่ในกลุ่มเลยอันนี้ก็จะเป็นแม่พิมพ์ใช่ไหมที่ว่าเราลงขายไป ต่อไป เก็บไปก่อน มันอยู่ในกลุ่มอะ นี่ เป็นพวกของจิ๋วเราขายเหมือนกันนะ แบบเป็นถุงก็มี แบบเป็นกล่องก็มี แยกเลย แต่พวกแบบแป้งโดก็มีนะจ๊ะ แป้งโดจะอยู่ในกลุ่มนางฟ้า เดี๋ยวมาดูแบบ อยู่ในกล่องนี้กันเลยต่อดีกว่า ในกล่องนี้ก็จะมีพวกแบบคุกกี้ทั้งหมดคุกกี้คุกกี้คุกกี้อันนี้ไปไหน อุ้ยหายไปไหนแล้วนี่ไง จะเป็นพวกคุกกี้ ชิ้นละ5 บาทนะจ๊ะ3 ชิ้น 15อันนี้ก็เป็นโดนัท3 ชิ้น 15เหมือนกัน3 ชิ้น3 ชิ้น 15 บาทนะคะ3 ชิ้น 15เพราะว่าเราขายชิ้นละ5 บาท ชิ้นละ5 บาทเป็นโดนัท เป็นขนม ดาวต่อไปก็จะเป็นพวกดาว ดาวนี้มันเละนะคะเราขอไม่ขายแล้วกันเก็บไว้เลย จะเป็นดาวอันเดียวนะคะ10 บาท จะขายแพงหน่อยนะเพราะว่าดาวมันหนาตึบอะ จะเป็นโบนะคะ2 อัน 2 อัน 2 อัน15 บาทโบ ผีเสื้อ2 อัน15แล้วก็มากะลองมันหลุดแล้ว ไม่ขายนะคะ จะเป็นโดนัท25อันนี้นะคะเราขาย20นะคะโดนัทอันนี้เพราะว่ามันใช้โมแล้วก็มันเปลืองดินด้วย ก็จะเป็นอันนี้ อันนี้2 อัน10 บาท เอ้ย2 อัน 2 อัน15มีหัวใจอันนี้นะคะ อ่ะทีนี้พอแล้ว สินค้ามันก็มีเยอะอยู่นะ คะ ก็หมดไปแล้วกลุ่มหนึ่ง นี่ ชนะนี้นะคะ นี่ก็จะมีประมาณนี้ เท่านี้เลย มันแล้วเราก็ขายไม่แพงด้วยนะ ก็เท่านี้แหละ เก็บ ก็หมดไปกลุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปมาดูกลุ่มนี้กัน ก็จะมี แต่ว่าเราเขียนสัญลักษณ์ของเราไว้ด้วยนะคะเขียนว่า thank you จะเป็นอย่างนี้ thank you แล้วก็มีหัวใจสองอัน จะเป็นพวกลูกอม มัสเมลโล่ พิซซ่า หัวใจและซอส แล้วก็เป็นลูกอม โดนัทอันจิ๋ว ซูชิ ผัก มัสเมลโล่ ลูกอมนะคะ แล้วก็เป็นหัวใจและซอส แล้วก็เป็นเค้ก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดาว โดนัท หัวใจและซอส นี่นะคะ มีเท่านี้ นี่เลย สินค้ามีเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย